โควิด -19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกันนะคะกับรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ซึ่งเป็นรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนค่ะ รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ โดยในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันปดุมพรม่วงเอกค่ะ
และดิฉันนะคะ อนุภาสิริลวงค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเรา2คนค่ะ ในวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้กันก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งวันสัปดาห์นี้เนี่ยมีวันหยุด กลางสัปดาห์ด้วยนะคะ ในวันอังคาร แต่ว่าตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างที่จะซึมลงนะคะ คุณผู้ชมคะ สอดคล้องกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ที่ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของวัคซีนนะคะ 19 แล้วก็มีความที่มีผลการทดลองนะคะ ต้องหยุดชะงักลงไปนะคะ จากที่เป็นข่าวช่วงต้นสัปดาห์นั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจของสหรัฐที่ยังไม่มีความชัดเจนในตอนนี้นะคะ รวมถึงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในยุโรปที่ยังเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ รัฐบาลอังกฤษแล้วก็หลายๆประเทศในกลุ่มยุโรปเช่นฝรั่งเศสก็มีการประกาศในเรื่องของเคอร์ฟิวนะคะ เพื่อสกัดกั้นการระบาดรอบ2นะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วนั่นเองนะคะขณะที่ปัจจัยในประเทศของเราเองนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของปัจจัยการเมืองนะคะ ก็คือการชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมที่ยังยืดเยื้อจนถึงปัจจุบันวันนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งกระทบต่อ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยให้ล่าช้าออกไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้มีแรงขายหุ้นออกมาค่ะ ส่วนในเรื่องของบริษัทจดทะเบียนก็คือการประกาศงบของบริษัทกลุ่มแบงก์ที่เริ่มประกาศออกมาแล้วนะคะ ก็กำไรลดลงตามที่คาดไว้นะคะค่ะ ย้อนไปที่เรื่องการเมืองนะคะ ก็มีเรื่องของการประกาศพรกฉุกเฉินด้วยนะคะ ซึ่งนายกเนี่ยมีการประกาศพรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนใช่ไหมคะน้องบิวคะ
ใช่ค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีการแถลงค่ะ ภายหลังเกิดการประชุมครม.นัดพิเศษค่ะว่าที่ประชุมคณะครม.วันนี้นะคะก็เห็นชอบการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายที่ต้องเสนอครม.
ขอความเห็นชอบใน 3 วันเพื่อให้อำนาจเจ้าหน้าที่นะคะ จากเดิมที่ใช้กฎหมายชุมนุมปกติทั้งนี้รัฐบาลก็มุ่งหวังว่าจะให้บ้านเมืองนั้นมีความเสถียรภาพ ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยนะคะ โดยจะประกาศให้ใช้สั้นที่สุดเพียงแค่ 1 เดือนค่ะ
ก็ต้องรอติดตามนะคะล่าสุดทางพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าจะไม่ลาออกตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะเราก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่องของการประกาศงบกลุ่มแบงก์มาแล้วนะคะซึ่งบริษัทที่ทยอยประกาศเลยนะคะก็มาเริ่มกันที่ KTC เลยนะคะก็ประกาศกำไรสุทธิใน9เดือนค่ะมีกำไร 4,011 ล้านบาทนะคะพร้อมกับปรับกลยุทธ์ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจเดินหน้าโมเดลธุรกิจใหม่ควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายทางการเงินค่ะโดย KTC นะคะแจ้งผลประกอบการ 9 เดือนแรกภายใต้มาตรฐานใหม่ TFRS 9 ค่ะด้วยกำไรสุทธินะคะ 4,011 ล้านบาทค่ะและมีกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 3/63 เท่ากับ 1,221 ล้านบาทนะคะเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้และดอกเบี้ยค้างรับรวมเท่ากับ 84,347 ล้านบาทค่ะขยายตัว 5.9% ค่ะฐานสมาชิกรวมอยู่ที่ 3.5 ล้านบัญชีแบ่งเป็นบัตรเครดิต 2,583,462 บัตรขยายตัว 5% ค่ะเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้บัตรเครดิตและดอกเบี้ยค้างรับรวมนะคะอยู่ที่ 54,684 ล้านบาทขยายตัว 6.9% อัตราการเติบโตของปริมาณการใช้บัตรผ่านบัตรเครดิต 9 เดือนนะคะอยู่ที่ลบ 8.3% หรือมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นนะคะ 139,993 ล้านบาทค่ะส่วน NPL รวมนั้นลดลง 1.9% นะคะลดลงเหลือ 1.9% ค่ะ NPL บัตรเครดิตก็อยู่ที่ 1.4% สินเชื่อบุคคลรวมสินเชื่อธนวัฒน์และสินเชื่อเจ้าของกิจการอยู่ที่นะคะ 895,878 บัญชีลดลง 8% ค่ะจากการปิดบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมาเงินให้สินเชื่อแก่ลูกหนี้สินเชื่อบุคคลและดอกเบี้ยค้างรับรวม 29,663 ล้านบาทเติบโต 5.1% ขณะที่ NPL ของสินเชื่อบุคคลอยู่ที่ 2.6% ค่ะโดยทางผู้บริหารนะคะคุณรัฐเทียนศรีมงคลซึ่งเป็น CEO ของ KTC ก็กล่าวนะคะว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 3 นั้นนะคะก็เริ่มส่งสัญญาณดีขึ้นนะคะจากการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะคะทำให้เริ่มเห็นความร่วมมือของผู้ประกอบการที่พร้อมที่จะร่วมกันฟื้นฟูประเทศในรูปแบบต่างๆเพื่อช่วยกันให้ประเทศไทยไปต่อสร้างโอกาสสนับสนุนคนไทยสร้างอาชีพและรายได้ค่ะทำให้สัญญาณความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและการใช้จ่ายภาคประชาชนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ และเมื่อมองกลับมานะคะในช่วง KTC 9 เดือนแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าปริมาณการใช้บัตรผ่านบัตรเครดิตเริ่มปรับตัวดีขึ้นตามลำดับค่ะ พอร์ตลูกหนี้ก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น 5.9% ควบคุมค่าใช้จ่ายทางการเงินได้ดีและมีรายได้หนี้ศูนย์ได้รับคืนอยู่ในระดับที่น่าพอใจค่ะ
ค่ะ คราวนี้เรามาต่อกันที่ทิสโก้ค่ะ คุณผู้ชมคะเขาก็ได้แจ้งกำไรไตรมาส 3 ปีนี้นะคะ ปรับตัวลดลงจากงวดปีก่อน เหตุมีการตั้งสำรองสูงค่ะ โดยนายสุทัศน์เลืองมณมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มทิสโก้เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานของบริษัททิสโก้นะคะสำหรับไตรมาส 3 ปีนี้นะคะ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 1,612 ล้านบาทค่ะ ปรับตัวลดลง 4.2% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นไปตามการชะลอตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และความเสี่ยงที่มีเพิ่มสูงขึ้นจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยรายได้ของบริษัทได้ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ารายได้ค่าธรรมเนียมปรับตัวลดลงอย่างมากมาที่ 14.1% จากธุรกิจธนาคารพาณิชย์เป็นหลัก ทั้งรายได้จากค่าธรรมเนียมธุรกิจนายหน้า ประกันภัยแล้วก็ค่าธรรมเนียมจากเงินสินเชื่อให้ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการปล่อยสินเชื่อใหม่ที่ลดลงค่ะ ส่วนผลการดำเนินงาน 9 เดือนแรกของบริษัทปีนี้นะคะกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,427 ล้านบาท ปรับตัวลดลง 18.1% เมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีที่ผ่านมา สาเหตุนะคะมาจากรายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจธนาคารพาณิชย์ปรับตัวลดลง ตามภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ รายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกิจหลักทรัพย์แล้วก็ธุรกิจจัดการกองทุนนั้น ยังคงมีการเติบโตได้ดีตามปริมาณการซื้อขายหลักทรัพย์ที่มีเพิ่มมากขึ้นและการออกกองทุนนะคะที่หลากหลายในสภาวะตลาดทุนผันผวน ในขณะที่ผลขาดทุนด้านเครดิตนะคะที่คาดว่าจะเกิดสูงขึ้นกว่าปีก่อนหน้าแล้วก็สะท้อนภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้นะคะอัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นเฉลี่ยหรือว่า ROAE อยู่ที่ 15.3% ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เราบอกกันไปตอนต้นนะคะว่ากำไรสุทธิของกลุ่มแบงก์หรือว่า non-bank นะคะรวมทั้ง บริษัทจดทะเบียนก็มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงในไตรมาสที่3นี้นะคะก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงจากผลกระทบของโควิด -19 นั่นเองค่ะส่วนแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะที่มีการประกาศความคืบหน้านะคะแล้วก็ มี ความอัปเดตมาฝากนะคะก็คือ BGC นะคะเขาก็ประกาศเพิ่มทุน RO นะคะแถม Warrant แล้วก็มีการประกาศที่จะเข้าซื้อบริษัท 3 บริษัทด้วยกันนะคะโดยบริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชนหรือว่า BGC ค่ะก็ได้เปิดเผยที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะได้อนุมัติให้นำเสนอต่อที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/2563 ค่ะที่จะมีขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะให้พิจารณาอนุมัติการซื้อหุ้นในบริษัทบางกอกบรรจุภัณฑ์จำกัดหรือ BVP แล้วก็บริษัท BG Packaging จำกัดหรือ BGP และบริษัทกบินบุรี Glass Industry จำกัดหรือ KBI มูลค่ารวมนะคะ3บริษัทนี้ 3,978 ล้านบาทค่ะโดยเป็นการเข้าซื้อจากบริษัทบางกอกกล๊าสหรือว่า BG ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใน3บริษัทดังกล่าวและเป็นบุคคลที่เกี่ยวโยงกับบริษัทนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ค่ะบริษัทก็จะเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 5,489.24 ล้านบาทค่ะจากเดิม 3,472.22 ล้านบาทโดยออกหุ้นใหม่นะคะ 403.4 ล้านหุ้นพาหุ้นละ 5 บาทแบ่งเป็นการจัดสรร 245.1 ล้านหุ้นเสนอขายให้กับผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นหรือว่า RO ก็คือในสัดส่วน 1 หุ้นต่อ 0.35294 หุ้นที่ราคาเสนอขายหุ้นละ 10 บาท 20 สตางค์นะคะกำหนดจองซื้อในระหว่างวันที่ 19-25 มกราคม ปี 64 ค่ะ แล้วก็จะจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนอีก 88.86 ล้านหุ้น เพื่อรองรับการใช้สิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นสามัญหรือว่าวอร์เรนต์ครั้งที่ 1 ของ BGC ว1 ที่ออกฟรีให้แก่ผู้ถือหุ้นนะคะที่จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน 88.86 ล้านหน่วย ในอัตราส่วน 1 หุ้นเพิ่มทุนต่อ 0.36256 หน่วยค่ะ วอร์เรนต์ก็จะมีอายุ 2 ปี อัตราการใช้สิทธิ์ 1 หน่วยต่อ 1 หุ้นใหม่ที่ราคาใช้สิทธิ์ 7.877 บาทต่อหุ้นนะคะ ส่วนหุ้นเพิ่มทุนที่เหลืออีก 69.44 ล้านหุ้นนะคะ จะเป็นการเพิ่มทุนแบบมอบอำนาจทั่วไป เพื่อเสนอขายให้กับบุคคลในวงจำกัดหรือว่า PP ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการเพิ่มทุนครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในการเข้าซื้อ 3 บริษัทตามที่บอกไปข้างต้นนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนและเพื่อเสริมสภาพคล่องความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทด้วยนะคะ รวมถึงเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนที่ใช้สำหรับรองรับการลงทุนขยายกิจการต่อไปในอนาคตค่ะ BGC ก็นะคะก็ระบุว่าการเพิ่มทุนในครั้งนี้จะช่วยทำให้บริษัทนั้นมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่บริษัทและผู้ถือหุ้นของบริษัทค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาอยู่ในหมวด IPO กันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็เริ่มกันที่ SCGP ค่ะเขาก็ได้ปิดการขายหุ้น IPO ครั้งประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งนักลงทุนนั้นก็มีการตอบรับที่ดีเยี่ยมค่ะ IPO ของบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนหรือว่า SCGP ปิดการเสนอขาย IPO ที่ราคาเสนอขายสุดท้ายนะคะที่ 35 บาทค่ะซึ่งเป็นราคาสูงสุดของช่วงราคาเสนอขายเบื้องต้นโดยเสนอขายแก่นักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนสถาบันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเยี่ยมจากนักลงทุนที่จองซื้อหุ้น SCGP อย่างล้นหลามค่ะเพราะว่านักลงทุนนั้นมีความมั่นใจในศักยภาพแล้วก็จุดแข็งของ SCGP ที่เป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์แล้วก็ครบวงจรในภูมิภาคอาเซียนซึ่งมีทั้งพอร์ตสินค้าหลากหลายมีผลการดำเนินงานย้อนหลังที่เติบโตอย่างมั่นคงและพัฒนาโมเดลธุรกิจอย่างตลอดเวลาค่ะงานนี้นะคะผู้บริหารของ SCGP ก็ได้มีการขอบคุณนักลงทุนทุกรายค่ะที่ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เข้าร่วมลงทุนในบริษัทส่วนคุณผู้ชมท่านใดหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะที่พลาดโอกาสจองซื้อหุ้น IPO ของ SCGP ในช่วงที่ผ่านมาก็คาดว่าจะเข้าเทรดวันแรกประมาณวันที่ 22 ตุลาคมนี้ซึ่งก็สามารถเป็นเจ้าของราคาหุ้นบนกระดานหลักทรัพย์ได้เลยค่ะพี่อีฟค่ะ
ค่ะก็เตรียมจะเข้าเทรด 22 นะคะ ส่วนบริษัทที่มีการเคาะราคาในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับ
ค่ะ
IPO ก็คือ D-House นั่นเองนะคะ D-House ค่ะเคาะราคา IPO ที่ 60 สตางค์นะคะ เปิดจอง 16 19 แล้วก็ 20 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็เตรียมจะเข้าเทรดใน MAI ค่ะ D-House นะคะ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้เสนอลุยเสนอขาย IPO 217.20 ล้านหุ้นค่ะ ที่ราคา 60 สตางค์นะคะ เปิดจอง 16 19 20 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็เตรียมจะเข้าเทรดใน MAI ค่ะ ซึ่งทางที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ ก็คือ APM ก็ระบุนะคะว่าเป็นธุรกิจที่มีการโอกาสเติบโตนะคะ โดยได้มีการเซ็นรายครั้งนี้ก็แต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะ เป็นแกนนำในการจำหน่ายหุ้นแล้วก็ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์อีก7แห่งนะคะ ร่วมกันจัดจำหน่ายค่ะ สำหรับราคาเสนอขายหุ้น IPO ที่ 60 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ก็พิจารณาจากอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือค่า PE เท่ากับ 9.87 เท่า ซึ่งหากเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดเล็กที่มียอดขายต่ำกว่าพันล้าน และมีรายได้หลักจากการขายแนวราบนะคะ มีบริษัทจดทะเบียน 2 แห่งที่นำมาคำนวณค่า จะได้ PE อยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 50 เท่าค่ะ ก็ PE ยังต่ำอยู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ชิงเฟกค่ะ เขาก็ได้เคาะราคา IPO มาที่ 3 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งก็มีการเปิดจองซื้อวันที่ 19 ถึง 22 ตุลาคมนี้ค่ะ บริษัทชิงเฟกประเทศไทยจำกัดหรือว่า SFT นะคะกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO ที่ราคาหุ้นละ 3 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ โดยมีระยะเวลาเสนอขายวันที่ 19 ถึง 22 ตุลาคมนี้ แล้วก็คาดว่าหุ้น IPO นั้นจะเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันที่ 29 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ ก็เป็นหุ้น IPO ที่เรานำมาอัปเดตนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ที่คึกคักนะคะ ต่อเนื่องไปถึงเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ แม้จะมีวันหยุดขั้นกลางค่ะแต่ว่าข่าวสารก็ยังอัดแน่นเหมือนเดิมค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามต่อได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะอีฟแล้วก็น้องบิวค่ะ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่ในทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 18 นาฬิกากับรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ